ไปที่จังหวัดตราดกันต่อแวะไปเกาะช้างอีกสักรอบหนึ่งไหม
ค่ะ ไปค่ะ
รอบที่แล้วเราพาไปกิน
ใช่ที่ได้กุ้งฟรีถ้าโชว์กุญแจห้องพัก รอบนี้เป็นยังไงบ้าง
รอบนี้ผมพาไปเล่นน้ำกับช้าง
อ่าเลิศ
อ่า แล้วที่นู้นที่เกาะช้างเขาก็มีน้ำตกอยู่แล้วใช่ไหมฮะมันก็จะมีลำธารด้วยมีช้างด้วยมีอะไรด้วยกิจกรรมเขาเยอะอะ
ค่ะ โอ้ น่ารักมาก
นี่ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็
ค่ะ
การททท.ส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคตะวันออกภาคกลางเขาก็พาสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่สนใจเนี่ยไปร่วมกิจกรรมเล่นน้ำกับช้างที่ชายหาดบ้านไก่แบ้ครับหลังจากให้อาหารช้างอาบน้ำช้างกันนะก็มีควานช้างพาช้างชื่อพันดีเดินจากปางช้างผ่านย่านชุมชนมาตรงชายหาดของโรงแรมไก่แบ้ฮัทแล้วก็ลงไปที่ชายหาดบ้านไก่แบ้ก็ไปลงเล่นน้ำอะไรเงี้ยชาวบ้านเขาก็สนใจครับไปเล่นกับช้างกันนะสมาชิกชมรมสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคตะวันออกและภาคกลางก็จะร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับนี่แล้วก็การให้ติปช้างเขามีให้ให้ติปช้างนะ
ค่ะ ค่ะ ให้ยังไงอะพี่อู
น้อง ก็เอาเอาเอาแบงค์อ่ะยื่นให้
อ่า
และช้างก็จะเอางวงปั๊บ
เอางวงรับอ่า
อ่าแล้วก็ส่งให้เจ้าของไป
แต่ช้างที่นี่ไม่ดุใช่ไหม
ไม่ดูน่ารัก
น่ารักเชื่องเชื่อง
นี่เนี่ยมันมีเต้นระบำด้วยเห็นไหม
ค่ะ
ก็ไปถามพี่สมพงษ์วิเศษศรีครับสมาชิกชมรมสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคตะวันออกภาคกลางนะบอกว่าที่ชายหาดเนี่ยสวยงามมากนะฮะแต่เมื่อก่อนนะไม่ค่อยมีกิจกรรมเล่นน้ำกับช้างแต่พอมาเห็นแบบนี้เออแปลกใจดีน่าจะเป็นการส่งเสริมให้มีความหลากหลายในการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนักท่องเที่ยวเขาก็จะเนี่ยให้ติ๊บนะให้ติ๊บนะเห็นไหม
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ให้ติ๊บให้ติ๊บ
อ๋อ แล้วเขาก็ใช้งวงงับเนาะ
อ่างวงจับเนี่ยฮะ
อ๋อ น่ารักอะเอ็นด
นี่โอ้ขึ้นหูลังช้างก็ได้ด้วย
บรรยากาศแบบอบอุ่นเป็นกันเองเนาะคุณผู้ชมที่จังหวัดตราดนะคะ
ใช่ ไปเที่ยวกันเยอะๆนะจังหวัดตราดอ่ะ
ค่ะ ของกินก็อร่อย
ก่อนหน้านี้เกาะช้างนี่แบบซบเซามาก
อ่า
นักท่องเที่ยวไม่ค่อยไป
ค่ะ
นะไปจะไปใต้แล้วก็ไปเหนือไม่แวะเลยเขาก็น้อยใจเห็นไหม
อืมค่ะ แต่ทะเลเขาสวยนะ
ทะเลสวยจุดดำน้ำที่พักน่ะสุดยอดทั้งนั้น
ของกินก็อร่อยเราก็เสนอหลายครั้งเนี่ยดูหาดทรายสิคุณผู้ชมไปเถอะจังหวัดตราด
ใช่เอารถเอารถข้ามเกาะข้ามเรือเฟอร์รี่ไปได้เลย
ค่ะ